สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แกงพะแนงครับ โอ้โห ร้อนๆ พอดีแล้วเร่งไฟสักหน่อยเนาะ ก็จะได้เดือดเดือด นี่แกงพะแนง ปรุงรสชาติจัดจ้านจัดจ้าน ตามสูตรแกงพะแนงนี่เลยครับ นี่สุกเสร็จเรียบร้อย มะเขือแข้งใส่ไปเต็มที่ นี่ครับ เริ่มสุกแล้ว ก็จะได้มาชิมรสชาติเนาะว่าแซ่บนัวจัดจ้านพอดีหรือยัง เข้มข้นมากๆ นี่ครับ มาใส่ตามเส้นมาม่า เส้นมาม่าก็ลวกเสร็จเรียบร้อย กำลังนุ่มๆ นิ่มๆ พอดีเลยครับ มาเลย จัดเต็มๆ คนให้เข้ากันครับนี่ แกงพะแนงใส่เส้นมาม่าครับ โอ้โห นู่นแหละครับ สีสันเด้อ จะมาทำตามหิวตามอยากตามอยากกินนี่แหละครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ ที่มากินเมนูนี้ ทำง่ายกินง่ายตามหิวตามอยากตามที่เรามีอยู่บ้านๆ นี่แหละครับ จัดจ้านชิมไปแล้วนี่ใส่เส้นมาม่าลงไปนี่ครับ สีสันเข้ากันมากๆ จัดจ้าน มาโรยด้วยใบโหระพา เพิ่มความหอม คนๆ ให้เข้ากันสักหน่อย เท่านี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้ว ไม่ต้องนาน ปิดไฟ พร้อมตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับ ว้าว คุณเลยครับ เด้อ สีสันเด้อ สีสันเด้อ เต็มกระทะ บิ๊กๆ เลย สมตามหิวตามอยากเด้อ มื้อนี้เนาะ นัวๆ แซ่บๆ นำกันพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม เทใส่ถ้วยใส่ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ้เลยครับ นู่นแล้วสีสันเนาะ มาโรยใบโหระพาสดๆ เพิ่มความสวยงามลงไปสักหน่อย นี่แหละครับ สีสัน โอ้ย กลิ่นหอมมากๆ เลย มากินแกล้มกินเคียงกับผักแกล้ม ถั่วงอกลวก นี่ครับ เพิ่มผักเยอะๆ นี่ของชอบของโปรดของผมเลยนี่เนาะ นี่ก็มากินแกงพะแนงใส่เส้นมาม่าเนี่ย ก็ดูหน้าตากะคล้ายๆ กับก๋วยเตี๋ยวมาม่าเนาะ นี่แหละครับ แต่พูดถึงกะตามชื่อที่ผมเรียกผมตั้งเองเนาะ เพราะว่าเพิ่งกินครั้งแรกนะครับผม นู่นแหละมาชิมนำกันเด้อนี่ สิแซ่บขนาดไหน มา ก่อนอื่นมาชิมกันก่อนเลย รสชาติจัดจ้านถูกปากหรือเปล่า มาครับ ก่อนอื่นมาชิมน้ำก่อนเลย นู่นแล้ว สีสันเข้มข้นมากๆ ว่าไอความร้อนหุยๆ เลย โอ้โห พูดถึงนัวดีมากครับเนี่ย ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้เนี่ย เพราะว่าแกงพะแนงนี่ก็ปรุงรสจัดจ้านตั้งแต่ที่แรกมาแล้วเนาะ ก็ตามชอบนะครับผม นี่มะเขือแข้ง ถูกปากถูกลิ้น นี่ครับ เอาเส้นเลยทีนี้ เส้นมาม่า อุ้ย ร้อนๆ เลย หุยๆ เลย กินไอความร้อนนี่ครับ เป่าสักหน่อย เดี๋ยวจะลวกลิ้น เดี๋ยวความแซ่บนัวจีบ่รู้สึกเนาะ ต้องเอาเย็นๆ สักหน่อยนะ บ่ต้องเย็นหลาย อุ่นๆ น่ะ จัดจ้าน จัดจ้าน นี่ครับ เนี่ย มากินแกล้มกับถั่วงอกนี่ก็ได้ครับเนี่ย จะได้รสชาติแบบจางๆ ความจัดจ้านสักหน่อย จะได้บ่จัดจ้านเผ็ดเกินไป แซ่บเด้อครับนี่ เห็นว่าเมนูง่ายๆ เนี่ย ชิ้นหมูครับนี่ ชิ้นหมู แต่ว่าแซ่บถึงใจเนาะ ของชอบตามชอบนะผม แม้แต่กินครั้งแรกก็ยังถูกปากเลยเนี่ย นัวๆ เลยครับ แจ่มๆ เลย กลิ่นหอมใบโหระพานี่ เส้นยาวๆ สวบเข้าเลย ซดน้ำตาม จัดจ้าน นี่ครับ ลองทำลองกินดูเด้อนี่ เฮ็ดแบบดัดแปลงแบบกินอยู่ง่ายๆแบบบ้านๆนี่แหละครับนี่ แต่รสชาตินี่สุดยอดดีอยู่ครับ ตามชอบเนาะครับผม นัวๆจัดจ้าน นี่ครับ ถ้าชอบจัดจ้านยิ่งกว่านี้ เพราะว่าใส่เส้นมาม่าลงไปแล้วนี่เนาะ ถ้าอยากให้นัวกว่านี้ก็ปรุงเครื่อง น้ำส้มสายชู น้ำตาล น้ำปลา พริกผง ก็ปรุงคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับนี่ นี่กับถั่วงอกนี่ เอามาใส่โรย เดี๋ยวกินจัดเต็มครับ จิกินหมดนี่เลย ตามแซ่บตามมักครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ